อันนี้นะคะนี่เลยนะคะ100ตัว 3,700 บาทงานสวยแบบนี้เลยนะคะซื้อเป็นพันตัวหรือหลายร้อยตัวก็ราคาเดียวกันหมดเลยค่ะลูกค้า เนี่ยค่ะลูกค้าสวยแบบนี้เลยนะ100ตัว 3,700 งานเข้าใหม่ล่าสุดนะคะงานเข้าใหม่ล่าสุดบอยก็สวยนะบอยก็สวยค่ะเดฟก็เลิศนะคะที่รักนี่มีทั้งงานแฟชั่นนะคะงานแฟชั่นแล้วก็ใส่ทำงานได้นะคะที่รักอยากให้เห็นยีนข้างหลังเหลือเกินก็อยากจะหันหลังให้ลูกค้าดูงานแล้วก็ดูฝนไปด้วยว่ามันขนาดไหนนะคะดูดิลูกค้า พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เตรียมตัวนะคะงานสวยๆทั้งนั้นเอาไปทำกำไรกัน นี่นะคะ100ตัว 3,700 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะคะดูงานตัวนี้ งานของแบรนด์นี้ค่ะ ลูกค้าดูงานสวยไหมล่ะหนูบอกแล้วว่าสวยมากสวยไม่สวยลูกค้าดูเลยนะคะ เนี่ย นี่100ตัว 3,700 บาทนะคะงานเข้าใหม่ล่าสุดของวันนี้เลย นี่ค่ะ เนี่ยโอ้โหโคตรฉ่ำว่ะดูดิฉ่ำมากเลยเอาพี่ต้นมาจับ โอ้โหฉ่ำมากลูกค้าดูดิ เนี่ย นี่นะคะ เธอถ่ายไปเลยนะพ่อเดี๋ยวเราจะไว้ด้วยทำคลิปกัน ถ่ายเลยค่ะเนี่ยดูดิลูกค้าดูข้าง detail ข้างของเขานะเก๋ๆเลิศๆลูกค้าดูนี่เห็นปะ detail ข้างเลิศนะ เลิศของเขานะเธอ เนี่ยลูกค้าแม่ค้าพูดแข่งกับเสียงฝนนะลูกค้าอยากจะบอกว่าฝนตกโคตรหนักเลย ดูดิลูกค้างานสวยมาก ลูกค้าเห็นไหม ลูกค้าเห็นไหมคะว่ามันสวยมากๆเลยนะ ดูดิ ที่รัก ที่รักของทุกคนเลย อ่ะ นี่นะคะ100ตัว 3,700 บาทนะคะ100ตัว 3,700 บาทนะคะลูกค้าดูงาน เนี่ย โอ้โหเธอมันดีใครจะเอาตัวที่แม่ค้ากำลังไลฟ์แจ้งได้นะขอเอาตัวที่แม่ค้ากำลังไลฟ์ได้ไหมได้นะคะลูกค้าได้เหมือนกันนะคะลูกค้านี่โอ้โหงานนะอยากจะบอกว่าสีจริงคือสีสวยมากนะคะในกล้องมัน drop ประมาณ 40% ลูกค้าดูงานของจริงคือสีสวยมาก ผ้ายืดด้วยนะคะผ้ายืดอ่ะลูกค้าดู นี่ ที่รักดูงาน สวยมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่สวยเฉพาะปึกนี้คือเราสุ่มหยิบมาเลยนะ สุ่มหยิบหน้าไลฟ์กันเลยนะคะลูกค้าคือสุ่มหยิบนะไม่ได้ว่าเลือกปึกใดปึกหนึ่งนะคะลูกค้าแม่ค้าต้องเสียงดังหน่อยนะเพราะต้องแข่งกับเสียงฝนนะคะแจ้งลูกค้าได้ยินแม่ค้าหรือเปล่าไม่รู้ อ่านี่ค่ะของเธอพอได้แล้ว